ทานง่ายๆป่ะเสร็จแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวเราไปทำพริกน้ำปลากินกันกับส้มจี๊ดนี่ได้ส้มจี๊ดมาแล้ว อืม แม่เปิ้ลฟินมากบอกเลย มีความสุขในการกินนะทุกคนแต่ว่าหน้าตามันออกเปรี้ยวไงเปรี้ยวไปหน่อยเดี๋ยววันนี้พอแค่นี้นะคะทุกคนไว้เจอกันใหม่นะก็เก็บมากินเก็บมาทานได้นะทุกคน อร่อยอร่อยอยากกินตอนไหนก็ได้กินด้วยนะ อืม นับแล้วเพื่อนๆจะนับ จะรู้เลยว่าเอ้ยเกินน่าจะเกินแล้วนะน่าจะเกินแล้วนะ ก็จะกลายรอแล้วจ้านี่ เอาใส่แล้วนะคะ คลุกเคล้าคลุกเคล้ากันไปเลย แม่เปิ้ลเป็นอะไรหาของกินใกล้บ้านหาของกินรอบตัวนะคะ บ้านเราปลูกอะไรไว้เราอืม แล้วอยากจะบอกว่าฟินเฟอร์เลยนะคะนั่งกินคนเดียวไปกินไปนะเม็ด นิดๆหน่อยๆนะเราก็คายทิ้งเอานี่ อืม ฟินมาก ทานข้าวให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะคะอย่ามาทานของเปรี้ยวของเผ็ดตอนท้องว่างนะคะอืมโยนลงไปเลย เกิดน้ำลายแม่เปิ้ลฟินมากบอกเลย มีความสุขในการกินนะทุกคนแต่ว่าหน้าตามันออกเปรี้ยวไงเปรี้ยวไปหน่อยเดี๋ยววันนี้พอแค่นี้นะคะทุกคนไว้เจอกันใหม่นะทำทานง่ายๆป่ะเสร็จแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวเราไปทำ ทานข้าวให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะคะอย่ามาทานของเปรี้ยวของเผ็ดตอนท้องว่างนะคะอืมโยนลงไปเลย เกิดน้ำลายของกินใกล้บ้านหาของกินรอบตัวนะคะ บ้านเราปลูกอะไรไว้เราทานง่ายๆป่ะเสร็จแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวเราไปทำ พริกน้ำปลากินกันกับส้มจี๊ดนี่ได้ส้มจี๊ดมาแล้ว อืม ก็เก็บมากินเก็บมาทานได้นะทุกคน อร่อยอร่อยอยากกินตอนไหนก็ได้กินด้วยนะ อืม ไม่ได้นับด้วยรู้แต่ว่าเก็บมาเท่าไหร่กินหมดเท่านั้นเลยจ้ะ อืม ไม่เลิกไม่เลิกพอจะมีแรงกระชุ่มกระชวยขึ้นมาหน่อยนะคะ เก็บมาเมื่อกี้ก็เกือบสิบลูกนะทุกคน พอจะมีแรงกระชุ่มกระชวยขึ้นมาหน่อยนะคะ เก็บมาเมื่อกี้ก็เกือบสิบลูกนะทุกคน เม็ดนิดๆหน่อยๆนะ เราก็คายทิ้งเอานี่ อืม ฟินมาก นับแล้วเพื่อนๆจะนับ จะรู้เลยว่า เอ้ย เกิน น่าจะเกินแล้วนะ น่าจะเกินแล้วนะ ก็จะเกิน อ่า เป็นไหมนะ ของเราก็จะนานๆ ที่จะรู้สึกจะหิวแบบนี้นะทุกคน ไม่ได้จะทานบ่อยๆนะคะ ส่วนมากเฟืองก็ไม่มีนะทุกคน มะเฟืองเพิ่งออกดอก เดินดูในบ้าน พอจะมีแรงกระชุ่มกระชวยขึ้นมาหน่อยนะคะ เก็บมาเมื่อกี้ก็เกือบสิบลูกนะทุกคน ก็เก็บมากินเก็บมาทานได้นะทุกคน อร่อยอร่อย อยากกินตอนไหนก็ได้กินด้วยนะ อืม เลยนะทุกคน ถ้าเพื่อนๆก็เก็บมากินเก็บมาทานได้นะทุกคน อร่อยอร่อย อยากกินตอนไหนก็ได้กินด้วยนะ อืม ไปรอแล้วจ้า นี่ เอาใส่แล้วนะคะ คลุกเคล้าคลุกเคล้ากันไปเลย แม่เปิ้ลเป็นอะไร แม่เปิ้ลฟินมากบอกเลย มีความสุขในการกินนะทุกคน แต่ว่าหน้าตามันออกเปรี้ยวไง เปรี้ยวไปหน่อย เดี๋ยววันนี้พอแค่นี้นะคะทุกคน ไว้เจอกันใหม่นะ นับแล้วเพื่อนๆจะนับ จะรู้เลยว่า เอ้ย เกิน น่าจะเกินแล้วนะ น่าจะเกินแล้วนะ ก็จะก็เก็บมากิน เก็บมาทานได้นะทุกคน อร่อยอร่อย อยากกินตอนไหนก็ได้กินด้วยนะ อืม เดินไปดูมะเฟืองก็ไม่มีค่ะ ก็เลยนึกขึ้นได้ว่าที่หน้าบ้านมีต้นส้มจี๊ด แล้วก็เขาออก ทุกคนวันนี้อยากกินอะไรเปรี้ยวๆมากเลยนะคะ กลับมาถึงบ้านมาดูมะม่วงก็ไม่มี พอจะมีแรงกระชุ่มกระชวยขึ้นมาหน่อยนะคะ เก็บมาเมื่อกี้ก็เกือบสิบลูกนะทุกคน ช่วงนี้ไม่ค่อยเบยนะคะ ไม่ค่อยจะเบย ก็เลยเอ่ออยากกินของเปรี้ยวๆนิดนึงนะไปรอแล้วจ้า นี่ เอาใส่แล้วนะคะ คลุกเคล้าคลุกเคล้ากันไปเลย แม่เปิ้ลเป็นอะไร ลูกเยอะแยะเลยค่ะ ก็คงจะได้ส้มจี๊ดนี่แหละทุกคน แก้อาการอยากกินของเสร็จเห็นมะนาวกับส้มจี๊ด โอ้กินส้มจี๊ดดีกว่าทุกคน อร่อยกว่าเยอะนะคะ มะนาวก็อร่อยทุกคน แต่ส้มจี๊ดนี่เขาก็จะมีเดินไปดูมะเฟืองก็ไม่มีค่ะ ก็เลยนึกขึ้นได้ว่าที่หน้าบ้านมีต้นส้มจี๊ด แล้วก็เขาออก อยากจะบอกว่าที่เก็บมานั่นคือทานคนเดียวนะทุกคน กินแบบมีความสุขนะทุกคน ถึงหน้าตาออกจะดูไม่ค่อยมีความสุขก็ตามทีนะ แต่เราอะ <laughs> อยากจะบอกว่าสดชื่นนะ มันดีต่อใจมาก ทุกคนวันนี้อยากกินอะไรเปรี้ยวๆมากเลยนะคะ กลับมาถึงบ้านมาดูมะม่วงก็ไม่มี กินแบบมีความสุขนะทุกคน ถึงหน้าตาออกจะดูไม่ค่อยมีความสุขก็ตามทีนะ แต่เราอะ <laughs> อยากจะบอกว่าสดชื่นนะ มันดีต่อใจมากไม่แล้วนะทุกคน ช่วงฤดูกาลนี้ก็นี่แหละค่ะ เลยนะทุกคน ถ้าเพื่อนๆเป็นไหมนะ ของเราก็จะนานๆ ที่จะรู้สึกจะหิวแบบนี้นะทุกคน ไม่ได้จะทานบ่อยๆนะคะ ส่วนมากก็รู้สึกหิวมากเลยนะคะ เพื่อนๆเคยทานไหมอ๋อ เดี๋ยวบอกเพื่อนๆก่อนนะ ถ้าเพื่อนๆจะทานส้มแบบนี้นะคะ แม่เปิ้ลขอให้เพื่อนๆ แม่เปิ้ลฟินมากบอกเลย มีความสุขในการกินนะทุกคน แต่ว่าหน้าตามันออกเปรี้ยวไง เปรี้ยวไปหน่อย เดี๋ยววันนี้พอแค่นี้นะคะทุกคน ไว้เจอกันใหม่นะ นับแล้วเพื่อนๆจะนับ จะรู้เลยว่า เอ้ย เกิน น่าจะเกินแล้วนะ น่าจะเกินแล้วนะ ก็จะพริกน้ำปลากินกันกับส้มจี๊ดนี่ ได้ส้มจี๊ดมาแล้ว อืม กินแบบมีความสุขนะทุกคน ถึงหน้าตาออกจะดูไม่ค่อยมีความสุขก็ตามทีนะ แต่เราอะ <laughs> อยากจะบอกว่าสดชื่นนะ มันดีต่อใจมากเลยนะทุกคน ถ้าเพื่อนๆลูกเยอะแยะเลยค่ะ ก็คงจะได้ส้มจี๊ดนี่แหละทุกคน แก้อาการอยากกินของ ช่วงนี้ไม่ค่อยเบยนะคะ ไม่ค่อยจะเบย ก็เลยเอ่ออยากกินของเปรี้ยวๆนิดนึงนะ ลูกเยอะแยะเลยค่ะ ก็คงจะได้ส้มจี๊ดนี่แหละทุกคน แก้อาการอยากกินของปลายรอแล้วจ้า นี่ เอาใส่แล้วนะคะ คลุกเคล้าคลุกเคล้ากันไปเลย แม่เปิ้ลเป็นอะไร ทานข้าวให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะคะ อย่ามาทานของเปรี้ยวของเผ็ดตอนท้องว่างนะคะ อืม โยนลงไปเลย เกิดน้ำลูกเยอะแยะเลยค่ะ ก็คงจะได้ส้มจี๊ดนี่แหละทุกคน แก้อาการอยากกินของ พอจะมีแรงกระชุ่มกระชวยขึ้นมาหน่อยนะคะ เก็บมาเมื่อกี้ก็เกือบสิบลูกนะทุกคน หาของกินใกล้บ้านหาของกินรอบตัวนะคะ บ้านเราปลูกอะไรไว้เราเปรี้ยวนะคะ ไม่หิวส้มตำนะ งวดนี้นะคะ อยากกินอะไรเปรี้ยวๆ จี๊ดจ๊าดจี๊ดจ๊าด แม่เปิ้ลฟินมากบอกเลย มีความสุขในการกินนะทุกคน แต่ว่าหน้าตามันออกเปรี้ยวไง เปรี้ยวไปหน่อย เดี๋ยววันนี้พอแค่นี้นะคะทุกคน ไว้เจอกันใหม่นะ อ่า เป็นไหมนะ ของเราก็จะนานๆ ที่จะรู้สึกจะหิวแบบนี้นะทุกคน ไม่ได้จะทานบ่อยๆนะคะ ส่วนมากก็ อาการอยากกินของเปรี้ยวของผู้หญิงนะ